อาร์เตต้าเนี่ยเขาต้องการการเป็นแชมป์ครับพอได้เป็นแชมป์ปุ๊บถ้าเกิดโครงสร้างทีมมันยังดีไม่พอหรือมันยังไม่ถึงเป้าหมายที่ที่ที่มันดีมากพอเนี่ยการดันดาวรุ่งมันไม่ใช่ประเด็นหลักสำคัญแต่พอมาปีนี้เราได้เห็นแล้วว่าจากพัฒนาจาก สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ที่เข้ามาทำทีมปีแรกจนถึงวันนี้ประมาณห้าปีกว่าๆเกือบๆหกฤดูกาลเนี่ยมันได้เห็นแล้วว่าอาร์เซนอลนั้นมีพัฒนาการมากขึ้นแค่ไหน squad depth มีมากแค่ไหนแล้วในส่วนของตัวผู้เล่นที่มีเรื่องของตัวจริงตัวสำรองที่พอมีการแข่งขันกันได้มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่เห็นคืออาร์เซนอลก็กลับมามองถึงเรื่องของตัวดาวรุ่งซึ่งถ้าดาวรุ่งคนไหนดีเขาก็มองจะให้โอกาสว่าโอเคคนนี้เล่นได้คนนี้ได้ซึ่งวันนี้จากตัวไป pre-season มีนักเตะตัวดาวรุ่งหลายๆต่อหลายคนได้ไปทีมมาวันนี้เหลือประมาณสี่คนคือเอเดนเฮเวนกองหลังเซนเตอร์แบ็กเหลือโจชัวนิโคลแบ็กขวาเหลือลุยส์ไมลุยส์เกลลี่ที่เป็นกองกลางเล่นแบ็กซ้ายแล้วก็เหลืออีธานเอวาเนรีซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวบนทั้งหมดสี่คนที่อยู่ตรงนี้ถามว่าตรงเนี้ย มีโอกาสไหมที่จะเห็นสี่คนนี้ติดทีมชุดใหญ่ต่อไปผมเชื่อว่าในเอมิเรตส์คัพเขาติดอยู่แล้วแต่พอเข้าลีกจริงๆเนี่ยมันต้องมีบางคนที่ต้องกลับไปสู่จุดเดิมคือกลับไปเล่น ยู ยี่สิบเอ็ด เพราะพื้นที่เกมมันจะต้องการเวลาต้องการ timing ครับต้องการ timing เวลาในการที่จะลงเล่นมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นเหมือนกรณีของคาวไฮที่ถูกปล่อยยืมออกไปเมื่อถึงจุดหนึ่งมันไปต่อไม่ได้แล้วไอ้เกม ยู ยี่สิบเอ็ด มันไม่มันมันมันไม่สามารถตอบประสบการณ์เขาได้แล้วก็ต้องไปหาประสบการณ์เพิ่มเติมแต่อย่างตั้งแต่อย่างเอเดนเฮเว่นหรือตั้งแต่อย่างตัวโจชัวนิโคลเนี่ยผมมองว่าเขาได้พิสูจน์ตัวระดับหนึ่งแล้วว่าเฮ้ยถ้าว่างถ้าพื้นที่ข้างบนตัวชุดใหญ่มีปัญหาเขาเล่นได้ดีแค่ไหนถ้าชุดใหญ่เจ็บเขาทำได้ประมาณไหนนะเขาพอจะเป็น backup ให้ทีมได้นะผมมองว่าอาร์เตต้าเนี่ยมองส่วนนี้มากกว่าว่าโอเคเด็กมี potential นะถ้าเข้าสู่ลีกไปแล้วมี issue ใดๆเกี่ยวกับตำแหน่งกลุ่มเนี้ยเขายังมี standby ไว้อีกสต็อกหนึ่งคือเด็กดาวรุ่งเหล่านี้ซึ่งวันนี้ ในผู้เล่นสี่คนที่ออกมาเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าทำผลงานได้ดีใกล้ๆกันหมดอาจจะมีติดติงกันบ้างแต่เดี๋ยวจะเล่าเป็น detail ไปแล้วกันนะตัวเฮเว่นตัวเฮเว่นกับตัวนิโคลเนี่ยตัวเฮเว่นเนี่ยผมอาจจะพูดได้ไม่ชัดเพราะว่าเขาลงมาค่อนข้างน้อยแล้วในพื้นที่การเล่นของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากแบบเป็นกองเซนเตอร์แบ็กเลยครับแล้วมันไม่ค่อยได้เจออะไรเท่าไหร่ด้วยพูดไม่ค่อยได้หรอกนะครับส่วนนี้มันเวลามันน้อยเกินไปส่วนโจชัวนิโคลเนี่ยแอบมีความรู้สึกถึง การเห็นเอ็กตอร์เบรินตอนเด็กๆอยู่เหมือนกันคือได้เห็นแบบพวกสไตล์แบบวิ่งเร็วๆหน่อยแล้วก็ลุยๆหน่อยนะครับก็ได้เห็นถึงความ ความรู้สึกแบบนั้นอยู่การเป็นฟูลแบ็กสายโจมบุกอยู่เหมือนกันอันเนี้ย ดูแล้วน่าสนใจแต่สิ่งที่มันดีกว่านั้นคือมันได้เห็นว่าผู้เล่นคนนี้ เขาสามารถที่จะลงเล่นแล้วเข้าใจระบบเกมมากๆซึ่งอันนี้ผมชมนักเตะกลุ่มนี้มาตั้งแต่ในช่วงของ pre-season แรกๆแล้วว่ากลุ่มนี้ที่เข้ามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ผมดีใจที่ได้เห็นผู้เล่นกลุ่มนี้เขาเล่นด้วยความรู้สึกที่ว่าเขาเข้าใจเกม ซึ่งไอ้กลุ่มนี้เข้าใจเกมมากเลยแล้วพอมาวันนี้ก็ยังคำตอบเดิมคือกลุ่มนี้พอลงไปแล้วมันไม่ได้เป็นความรู้สึกว่าเข้าไปแล้วมันงงกับเพื่อนครับมันเข้าไปแล้วมันเล่นได้ เข้าไปแล้วมันเฮ้ยมันโอเคนะมันเล่นได้เลยมันสามารถที่จะต่อเกมได้มันสามารถที่จะรู้ว่าจังหวะนี้ต้องเล่นแบบไหนผมว่านี่คือสิ่งที่ดีนะครับขณะที่อีกสองคนคนหนึ่งคือฟูลแบ็ก ซ้ายที่ผมมองว่าหลายคนเนี่ยก็ชมเยอะคือไมลูวิสเกลลี่ไมลูวิสเกลลี่เนี่ยจากเดิมเป็นกองกลางและตอนนี้ถูกดันมาให้ถูกปรับมาให้เล่นเป็นแบ็กซ้ายซึ่งเล่นเป็น invert full back ได้ด้วยซึ่งเจ้าไอ้ไมลูวิสเกลลี่เนี่ยครับ ผมมองว่าอันเนี้ยมันจะเป็นการประเมินเหมือนกรณีเดียวกันกับที่ทำไม้บรรทัดด้วยกับตัวเฮเว่นกับตัวในตัวนักเตะดาวรุ่งคนอื่นคือทำให้เห็นแล้วเราว่าเนี่ย เล่นเป็น invert full back ได้ด้วยนะแล้วถ้าเล่นเนี่ยเล่นได้ดีแค่ไหน ประเด็นของเราตอนนี้ที่เราจะย้อนกลับไปคือกองหลังกองหลังตอนนี้เรามีแบ็กซ้ายเยอะถูกไหมครับเราพูดตลอดว่าแบ็กซ้ายเนี่ยถ้าพูดถึงคนที่เล่นแบ็กซ้ายได้เนี่ยมีประมาณห้าคนจากแปดคนที่มีอยู่อันนี้คือไม่รวมเทียนี่แล้วนะผมขออนุญาตตัดเทียนี่ออกเลยเพราะเทียนี่น่าจะไม่ได้อยู่ต่ออยู่แล้วกลุ่มนี้มีทั้งห้าถึงแปด ห้า ห้าคนจากแปดคนที่เล่นกองหลังแบ็กซ้ายได้เอาแบบที่เคยเห็นเลยนะกลุ่มนี้ได้เล่นถึงขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยสเกลลี่ณจุดนี้ มันไม่มีพื้นที่หรอกที่จะมาลงเล่น invert fullback หรือมาเล่นแบ็กในวันแข่งขันจริงเพราะไอ้ที่อยู่เนี่ยมันก็ตีกันจะตายอยู่แล้วซินเชนโกคิวิออโทมิโยสึคาลาฟิออรี่ ซึ่งกลุ่มนี้มีสองถึงมีถึงสามคนที่ เล่นแบ็กซ้ายได้โดยธรรมชาติของเขาตั้งแต่ต้นแล้ว ซึ่งไอ้กลุ่มนี้มันแย่งกันจะตายแล้วสเกลลี่น่าจะไม่มีโอกาสอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดคือไอ้เด็กแต่เด็กคนนี้มันทำให้เห็นว่าถ้าเขาเล่นได้แบบนี้อยู่นะ อาร์เซนอลเริ่มประเมินจากการที่ว่าถ้ากลุ่มนี้เล่นคนนี้เล่นได้ใช่ไหม อนาคต อาจจะเป็นซีซั่นหน้า นักเตะคนไหนที่อายุมากขึ้น คนไหนมี potential drop ลงแล้วเมื่อทั้งเอาทั้งอายุ ค่าแรงผลงานมาวัดกันเหมือนที่ผมพูดในในไลฟ์พูดถึงในใน BoyDacZ ให้ฟังใน YouTube อะครับใครสนใจไปฟังกันได้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับทางด้านของการทำแผนงานของเอดูเนี่ยมันมีการพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการประเมินสัญญาใหม่ด้วยว่าการให้สัญญาการประเมินสัญญานักเตะเป็นอย่างไร ส่วนนี้เป็นส่วนที่ผมอยากจะเล่ามากๆว่าอยากให้เข้าใจตรงกันว่าถ้าดูตรงนี้เราจะได้เห็นเลยว่ากลุ่มไหนเป็นยังไงกลุ่มไหนเป็นยังไงนะครับอันนี้มันจะเห็นภาพชัดเลยว่ากลุ่มนี้นักเตะอาร์เซนอลอยู่นักเตะอาร์เซนอลของตัวเอดูเนี่ยเขาทำงานกันยังไงแล้วทำไมเขาถึงประเมินนักเตะแบบไหนนะครับอันนี้ผมส่งลิงก์ YouTube ไปให้ดูแล้วกันสำหรับคนที่สนใจคืออาร์เซนอลเนี่ยเขาจะประเมินเลยว่าถ้าอายุเกินยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดขึ้นไปประเมินสัญญาแบบไหนยี่สิบแปดถึงเกินยี่สิบแปดขึ้นไปประเมินแบบไหนถ้าตัวเจ้าหนูไมล์ลูวิสเกลลี่ทำได้ดีจนถึงมาตรฐานที่เขารู้สึกว่า โอเค มาตรฐานนี้มันทำได้ดีนะ มาตรฐานนี้มันทำได้ work มากๆเลยอันนี้ครับสำคัญถ้าตรงนี้มันทำได้แล้วเขาจะไปประเมินแล้วว่าไอ้ตัวบนที่เหลืออยู่ข้างหน้าเนี่ยซินเชนโกคิวิออโทมิยสึคาราฟิออรี่ที่พูดถึงแบ็กซ้ายเนี่ยหรือกระทั่งในส่วนของทิมเบอร์ก็ตามเนี่ย ใครผลงาน drop ใครอายุเท่าไหร่แล้ว salary ค่าเหนื่อยเท่าไหร่ ถ้ากลุ่มเนี้ยเขามองว่ามีใครที่รู้สึกว่าผลงานมันไม่ค่อยดีมากเขาจะเริ่มคัดแล้วครับ ว่าเฮ้ย เราต้องคัดละเพราะตัวอย่างแรกเลยคือถ้ามีเด็กคนหนึ่งผลงานมันดูโดดเด่นมันมี potential ดีมันอาจจะไปได้ดีมากๆเนี่ย เขาอาจจะดันเขาอาจจะมองว่าตัวที่เล่นดีอยู่อายุอายุมากขึ้นตัวดีแต่จะดีไม่มากเนี่ยกลายเป็นการบล็อกผู้เล่น ที่เป็นดาวรุ่งไม่ได้เกิด เขาเลือกที่จะเก็บดาวรุ่งอนาคตไกลค่าเหนื่อยถูกผลงานโดดเด่นอาจจะพัฒนาไปได้ไกลกว่าคนที่มีอยู่ปัจจุบันก็เป็นได้ ตัวนี้เป็นหนึ่งที่ผมสิ่งที่ผมรู้สึกเลยว่า โจไมลูอิสเกลลี่เนี่ยจะเป็นหนึ่งในโมเดลที่มันจะเป็นการยืนยันคำพูดของตัวเอดูได้ดีว่าถ้าเด็กคนนี้ยังคงรักษามาตรฐานตัวเองได้ต่อไปเด็กคนนี้มีโอกาสที่ทำให้ไอ้รุ่นพี่ข้างบนเนี่ยอยู่ไม่ได้เพราะว่าส่วนหนึ่งคือเขาเล่นได้ดีแล้วแล้วเขาต้องการเวลาที่จะให้โอกาสเขาลงไปเล่นถ้าอาร์เซนอลยังคงรักษามาตรฐานได้ดีอยู่การรักษามาตรฐานในการไปแชมเปี้ยนลีกลุ้นแชมป์ได้ทุกปีอยู่วิโมเดลนี้ก็ยังคงเกิดขึ้นต่อไปถ้านักเตะผลงานดีไอตัวชุดไอตัวข้างบนที่เป็นรุ่นพี่ๆเนี่ยตัว senior เนี่ยเฮ้ยผลงานมันออกมาแล้วกลางๆเริ่มเริ่มมองแล้วไม่คุ้มไปแน่ๆนะครับดังนั้นเดี๋ยวรอดูกันตลาดนี้ยังไม่จบด้วยเดี๋ยวรอดูกันก่อนว่ายาคุบคิวีออหรือกระทั่งซินเชนโก้ที่เปลี่ยนหมายเลขเนี่ยจะโดนจะมีหวยอะไรออกมาหรือเปล่าเกี่ยวกับการย้ายทีมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับในส่วนของช่วงเวลาที่เหลืออีกประมาณสามสัปดาห์สี่สัปดาห์นี้นะครับ อ่ะแล้วก็อีกคนนึงที่ผมไม่พูดไม่ได้คือเรื่องอีธานเอ็นวาเนรีอีธานเอ็นวาเนรีเนี่ยเป็นในส่วนคนที่ ต้องบอกว่า เขามีสถานะที่ชัดเจนอยู่แล้วล่ะว่าปีนี้ ถ้ามองกันตามตรงเนี่ยเขาถูกเป็นลักษณะของเป็นถูกเด็กปั้นมาตั้งแต่ในช่วงของตอนอายุสิบห้าที่ลงเล่นเกมได้กับเบรนท์ฟอร์ดไปแล้วว่าเขาถูกมิเกล อาร์เตต้าถูกส่งมาอายุสิบห้ากลายเป็นเด็กที่สุดในพรีเมียร์ลีกลงเล่นในพรีเมียร์ลีกครั้งแรกนะครับแล้วปีที่แล้วก็ลงเล่นประมาณหนึ่งเกมเหมือนกันถ้าผมจำไม่ผิดลงอีกหนึ่งเกมคือมันเห็นแล้วว่าเด็กอายุแค่สิบสี่ สิบห้าไอ้สิบห้า สิบหกเนี่ยก็ประมาณเด็กมสามมสี่เนี่ยได้ลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ย มันทำให้เรารู้เลยว่าเด็กคนนี้เป็นถูกเด็กที่ถูกเล็งแล้วว่ายังไงก็ให้เล่น ถ้ารักษามาตรฐานก็เล่นแล้ววันนี้แล้วปีนี้เขาติด pre-season ตั้งแต่แรกเลย pre-season เข้ามาปุ๊บเขาเล่นเลยได้ลงเล่นได้ลงเล่นได้ลงเล่นเนี่ยมันชัดอยู่แล้วว่าเด็กคนนี้ปีนี้มีโอกาสการปล่อยเอมิลสมิธโรไปแล้วการที่ให้เอมิลี่ลงเล่นในพื้นที่ของวาดินเอริกาในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันชัดเจนเลยครับว่าปีนี้ คนนี้แหละคือคนแทนที่จะเอามาแทนที่เอามาเป็น backup ให้เอเดกามาศึกษางานจากเอเดกาโดยตรงแล้วก็การที่ปล่อยสมิธโรไปก็คือการที่ให้พื้นที่เด็กคนนี้ขึ้นมาทดแทนแน่นอนการที่กายสมิธโรไปมันเป็นอายุอาจจะไม่มากแต่มันมีการที่สองปีที่ผ่านมาไม่ได้เล่นเลยและการที่มีข้อเสนอเข้ามาระดับสามสิบสี่ล้านอาร์เซนอลตัดสินใจที่จะปล่อยไปเลย ดีกว่าที่จะเก็บไว้แล้วให้โอกาสเอเมรี่ขึ้นมาเต็มตัวนั่นหมายความว่าเขามั่นใจเด็กคนนี้แล้วว่าเล่นได้ดังนั้นถ้าถามผมว่าในสี่คนที่ขึ้นมาในช่วงวันนี้สี่คนนี้มีโอกาสแค่ไหนผมว่าอีธานเวรี่มีแน่นอนเพราะว่าพื้นที่มันว่างตัวสเกลลี่มีโอกาสแน่แต่ไม่ใช่ปีนี้ขณะที่สองคนที่เหลือทั้งเฮเดนทั้งในส่วนของตัวจอร์นิโคโจโชนิโคก็เหมือนกันสถานะมันยังมีคนข้างหน้าขวางอยู่เยอะอยู่ในปีนี้แต่พวกเขาทั้งหมดสี่คนทำให้เห็นแล้วว่าถ้า พวกเขาได้ดีแบบนี้นี่คือ backup สำรองชั้นดีของอาร์เซนอล และที่เหลือถ้ารุ่นพี่เจ็บหรือรุ่นพี่หลายคนฟอร์มไม่ดีถ้าเจ็บโอกาสก็จะเป็นของพวกเขานะแต่ถ้าเกิดพวกนั้นผลงานไม่ดีก็จะต้องย้ายทีมไปและเขาก็จะมีโอกาสมากขึ้นอยู่ดีเพราะนี่คือทีมที่สร้างขึ้นโดยวัยรุ่นบนเป้าหมายที่พูดว่าต้องการเด็กที่มีความกระเฮี้ยนกระหืออยากจะเป็นผู้ชนะอยากจะประสบความสำเร็จและแน่นอนอาร์เซนอลได้เด็กอายุน้อยจ่ายเงินก็น้อยผลงานก็ดี ทำไมจะต้องไปจ่ายนักเตะที่อายุมากผลงานก็อาจจะกลางๆหรืออาจจะดีแต่ก็กลางถึงช่วงปลายทางแล้วด้วยนี่คือแนวคิดของอาร์เซนอลนะครับ